อย่าเสนอหน้ากลับมาขายของอีก
พี่มันเกินไปไหมพี่ ต้องขอโทษขอโทษมากๆจริงๆค่ะ
กลายเป็นดราม่าอยู่ช่วงหนึ่งกับคลิปของโอลิฟโตเกียวเนยกรอบ ที่ถูกเดวิดยิ้มตำหนิว่ามาขายของทำไมไม่ควรมาเป็นแม่ค้าอีก และท้ายคลิปมีการผลักหัวของโอลิฟด้วย ทันทีที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกไป หลายคนมองว่าไม่เหมาะสม เพราะเธอก็เป็นแค่แม่ค้า
ยังไงต่อ
โอลิฟครับ
ค่ะพี่
ถามหน่อยหยุดขายของมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็ประมาณปีหนึ่งค่ะพี่
หยุดไปก็ดีแล้วกลับมาขายของทำไมโอลิฟโตเกียวเนยกรอบไหมครับพูดคุณยังพูดไม่ชัดเลยอ่ะ
เอ้าแล้วพี่มาว่าหนูทำไม ถ้าพี่ไม่ชอบหนูก็ไม่ต้องมายุ่งกับหนู
ผมจะบอกให้นะทั้งงานเนี่ยเขาขายของกันดีๆก็ดีอยู่แล้วแล้วคุณมาเบียดพื้นที่พ่อค้าแม่ค้าเขาเนี่ย คนอย่างคุณนะไม่ควรเป็นแม่ค้าคุณไม่ควรมาขายของแล้วไม่มีใครอยากซื้อของคุณด้วยคุณจำไว้นะและอย่าเสนอหน้ากลับมาขายของอีก
พี่มันเกินไปไหมพี่ ทุกคนค่ะโอลิฟกับพี่ชื่อพี่เดวิดยิ้มอะค่ะ ก็คือตอนนี้มีการนัดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีนัดเจอกันที่ศาลค่ะ น่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้าค่ะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ
หลังจากกระแสรุนแรงมากขึ้น เดวิดยิ้มต้นเรื่องของการทำคอนเทนต์นี้ก็ได้ออกมาพูดความจริง และเฉลยว่ามันคือคอนเทนต์การตลาด
ดราม่าโอลีฟเรื่องจริงหรือคอนเทนต์ก็ต้องบอกตรงๆว่าการทำคอนเทนต์ดราม่าเอาตรงนะครับมันง่ายและมันเป็นไวรัลแล้วมันเป็นกระแสค่อนข้างไว เพราะว่าก็รู้กันอยู่นะครับว่านิสัยคนบ้านเรานะครับอะไรที่เป็นแบบเป็นข่าวดราม่าแป๊บๆนะโอ้โหแป๊บเดียว engage เปิดกระจุยกระจายแล้วนะครับก็ทำคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาเอาตรงๆว่าผมแทบไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว ผมแค่หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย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 แล้วพอลงคลิปเสร็จปุ๊บมีคอมเมนต์มีดราม่าเชิงลบต่างๆเข้ามาผมก็แค่ ทำยังไงก็ได้ทำให้คนอยากคันไม้คันมือเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แชร์คลิปของผมออกไปเยอะๆโดยที่ผมไม่เสียตังค์โฆษณาเลย มันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับคุณเชื่อไหมพอผมทำคอนเทนต์แบบนี้ไปปุ๊บไอคนที่เคยด่าน้องอ่ะด่าโอลีฟอ่ะทุกวันเนี้ยดันไม่ด่าน้องเขาละมาด่าผมแทนและดันไปให้กำลังใจโอลิฟแล้วก็ไปบอกว่าสู้ๆนะครับเนี่ยผม save คลิปไว้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้แล้วก็สู้คดีกันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งทุกอย่างผมเป็นคนวางแผนแล้วก็เรียบเรียงทุกอย่างเองหมดเลย ทุกอย่างออกมาแบบ ตามเป้าผมเป๊ะไม่ใช่แค่ตามเป้าเกินเป้าผมไปเยอะด้วยแล้วก็สิ่งที่ได้รับนะครับ หมายถึงว่าผลตอบรับจากคอนเทนต์นี้นะมันทำให้ผมเห็นว่า คนไทยเรานะคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้มี คนไทยไม่ได้มีนิสัยที่จะชอบซ้ำเติมเหยียบย่ำอะไรกันขนาดนั้นคนไทยทุกคนพอเห็นใครสักคนที่จะลุกขึ้นมาตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำมาหากินเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าเราก็ให้โอกาสแล้วก็ให้พื้นที่แล้วก็ให้การสนับสนุนอันนี้เป็นสิ่งที่ ผมปลาบปลื้มนะครับก็ยอมรับว่าค่อนข้างปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจไม่ต้องไปด่าน้องโอลีฟนะถ้าคุณอยากด่าคุณมาด่าผมนะเพราะว่าน้องโอลีฟไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยน้องแค่ทำตามแผนที่ผมวางเอาไว้แค่นั้นเองมันเป็นเรื่องของการตลาดแล้วก็เป็นเรื่องของคอนเทนต์ของผมเนาะ
รอคลิปที่ศาลใช่ไหมครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าไปเจอกันมาแล้วจริงๆนะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศาลนะครับผมกับน้องโอลิฟโตเกียวเนยกรอบนะครับผมก็ ที่นี่เป็นศาลพระพิฆเนศนะครับก็ได้ทำการไหว้แล้วก็ขอพรให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรื่องราวทั้งหมดก็ตามนั้นเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับผม
ล่าสุดโอลิฟได้ออกมาอัดคลิปพูดเรื่องดังกล่าวเช่นกัน ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าคลิปดังกล่าวเป็นเพียงแค่คอนเทนต์จริงๆ พร้อมขอโทษที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด
โอลิฟนะคะ วันนี้ขอมาชี้แจงนะคะ เรื่องโอลิฟกับพี่เดวิดยิ้มนะคะ ที่มีประเด็นกันเรื่องที่พี่เขามาผลักหัวหนูนะคะ ความจริงแล้วก็คือพี่เขาอะทำการตลาดต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้าใจผิดกันไป แต่วันนี้ทำให้โอลิฟรู้เลยว่า มีคนที่ยังเป็นห่วง แล้วก็มีคนที่เข้ามาให้กำลังใจโอลิฟเยอะมากๆเลย โอลิฟก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะคะ ทุกคนที่เป็นห่วงโอลิฟค่ะ ก็ ดีใจ สุดท้ายนี้ดีใจจริงๆค่ะ ที่ยังมีคนเป็นห่วงเรา แล้วก็มาให้กำลังใจเรายังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ต้องสุดท้ายนี้ต้องขอโทษมากๆจริงๆค่ะ
หลังจากที่โอลิฟได้ออกมาขอโทษ พร้อมชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเป็นเพียงคอนเทนต์โปรโมทงานเท่านั้น แต่หลายคนก็เกิดความไม่พอใจ เข้ามาคอมเมนต์ทำนองว่าเด็กเลี้ยงแกะ หลังจากนี้คงไม่มีใครออกมาปกป้องแล้ว ทำคอนเทนต์แบบนี้เสียความรู้สึก คอมเมนต์ที่รู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ถาโถมเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าจะทำคอนเทนต์โปรโมทอะไรก็ตามไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ แต่การทำคอนเทนต์ที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดแบบนี้ อาจจะกลายเป็นการเล่นกับความรู้สึกของแฟนคลับมากเกินไปหน่อย เพราะเมื่อเฉลยออกมาว่ามันเป็นเพียงแค่การทำคอนเทนต์เท่านั้น แฟนๆ ก็รู้สึกผิดหวัง เสียความรู้สึกไปแล้ว และไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วนั่นเองค่ะ งานนี้โอลิฟโดนกระแสตีกลับแบบเต็มๆ
โอลิฟครับ
ค่ะพี่
ถามหน่อยหยุดขายของมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็ประมาณปีหนึ่งค่ะพี่
หยุดไปก็ดีแล้วกลับมาขายของทำไมโอลิฟโตเกียวเนยกรอบไหมครับพูดคุณยังพูดไม่ชัดเลยอ่ะแล้วไม่มีใครอยากซื้อของคุณด้วยคุณจำไว้นะและอย่าเสนอหน้ากลับมาขายของอีก
พี่มันเกินไปไหมพี่